สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหันต์แทรกเตอร์พามาชมรถไถคันนี้กันนะครับ นี่ก็คือ lovol สี่สิบแรงม้าตู้แอร์ครับ นี่ครับเป็นรถไถขนาดเล็กที่สุดในไทยครับ ที่มีตู้แอร์มาจากโรงงานครับ นี่วันนี้มาลองตัดหญ้าให้ชมกันครับว่า รถไถรุ่นนี้ขนาดตัวประมาณนี้ทำงานจริงๆจังๆแล้วจะเป็นยังไง นี่โอ้โหหน้ายางเขาอวบอ้วนมากเลยครับ เนี่ยครับขนาดตัวกระทัดรัดกำลังดีครับ ยางหน้า เก้าจุดห้า ขอบ สิบหก ยางหลัง สิบสองจุดสี่ ขอบ ยี่สิบสี่ ดูจากขอบยางแล้วมันก็เป็นขอบ สิบหก กับขอบ ยี่สิบสี่ ครับ ยางหน้ายางหลังของเขานี่ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของรถ สามสิบหก แรง สี่สิบ แรงในบ้านเราครับ ส่วนตัวคิมหันมองว่ามันจะเตี้ยไปไหมเนี่ยนะครับ แต่หลายท่านมองว่ามันก็ไซส์ปกตินั่นแหละ ไม่เตี้ยหรอกทำนาได้แหละนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็เลยเอามาลองตัดหญ้าให้ดูครับ ก็คิมหันมองว่าหน้ายางอวบๆอ้วนๆอย่างนี้เข้าร่องสวนป่ายางป่าปาล์ม น่าจะเหมาะสมมากเลยครับนี่ครับ ดอกยางเขาจะไม่สูงครับ ดอกยางเขาจะเตี้ยๆแล้วก็ถี่ๆครับ ดอกยางแบบนี้ประเภทนี้เหมาะกับการตะกุยพื้นที่สวนได้ดีมากเลยครับ พื้นที่ที่เป็นเฉอะแฉะเนี่ยตะกุยได้ดีมากเลยครับ แล้วก็วิ่งทางเรียบได้ดีมากเลย นะครับ ที่แน่ๆล่ะครับแอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีครับ กับ lovol สี่สิบ แรงม้าคันนี้ครับ นี่ เออมาลองตัดหญ้าให้ดูครับ คิมหันขึ้นขับเองครับ อาจจะไม่ค่อยชินกับระบบเท่าไหร่ครับ เพราะรถรุ่นนี้นี่เป็น พี ที โอ แบบคลัตช์คู่ครับ เหยียบคลัตช์ พี ที โอ ไม่หยุดหมุนครับ ไม่เหมือนรถไถเล็กๆในบ้านเราทั่วไปครับ ตัวนี้จะดีหน่อยครับ พี ที โอ ทำงานต่อเนื่องครับ แม้ว่าเราจะเหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์หรือชะลอรถนะครับ พี ที โอ จะไม่หยุดหมุนครับ นอกจากว่าเราจะถอนคันเร่งครับ มันก็จะหมุนช้าลงนั่นแหละครับ นี่ครับ เออ การทำงานของ พี ที โอ นี่ทำงานต่อเนื่องดีครับ เหมาะมากเลยครับ ตัดหญ้าฉีดพ่นยาฉีดพ่นฮอร์โมนครับ นี่ครับ เออ นี่ในคลิปนี้ ใช้เกียร์สามครับ ใช้เกียร์สาม low สาม รอบ พี ที โอ ใช้ เจ็ดสองศูนย์ นะครับ พี ที โอ มีสองรอบครับ มี ห้าสี่ศูนย์ และก็ เจ็ดสองศูนย์ ครับ ก็เหมือนรถไถในบ้านเราครับ เออ ดูขอบยางมันอวบๆอ้วนๆล้นๆออกมานะนะครับ เหมือนจะไม่คล่องตัวเท่าไหร่ครับ เวลาเลี้ยวนะครับ เพราะว่าวงเลี้ยวเขาจะกว้างกว่ารถไถปกติทั่วไปนิดนึงครับ หน้ายางมันอ้วนครับ ขนาดตัวก็ดูน่ารักดีครับ หน้ายางก็อวบๆอ้วนๆยางหลังก็อวบๆอ้วนๆครับ ไม่รู้ว่ามันจะข้ามคันนาได้ไหมครับ เวลาไปใช้งานนาจริงๆครับ เดี๋ยวมาลองข้ามร่องสวนดูครับ สมมุติว่าเป็นคันนาครับ มันก็ไม่สูงเหมือนคันนาแหละ แต่มันก็ข้ามได้ง่ายอยู่นะครับ แต่นี่ครับข้อเสียของยางอวบยางอ้วนยางหน้ายางใหญ่ครับ มันวงเลี้ยวกว้างครับ เลี้ยวไม่พ้นครับ เมื่อกี้ถ้าเป็นรถไถทั่วไปอาจจะเลี้ยวได้ง่ายกว่านี้ครับ นี่ครับ แต่ไม่เป็นไรครับ โยกนิดนึงครับ เอาไปต่อครับ พี ที โอ คลัตช์คู่เหยียบคลัตช์ไม่หยุดหมุนทำงานต่อเนื่องได้ดีมากเลยครับ นี่พละกำลังที่เขาให้มาก็ถือว่าให้มาดีครับ เครื่องยนต์สี่สูบ สองพันสามร้อย ซีซี ไม่มีเทอร์โบ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ถือว่าให้มาไม่ขี้เหร่ครับ ค่อนข้างจะดีด้วยซ้ำนะครับ แรงบิดเยอะในรอบที่ไม่ได้สูงไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินครับ รอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถือว่ากลางๆครับ พอเหมาะพอใช้ครับ กับรถขนาดเล็กประมาณนี้ครับ นี่ เออ มันก็ไปได้ง่ายของเขาอยู่นะครับ ที่แน่ๆแหละครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาฟังราคาค่าตัวเขากันครับ ราคาค่าตัวครับ ตัวรถเปล่าอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาท แถมฟรีชุดดันดินหน้าครับ เออ ราคาน่ารักดีครับ น่าใช้งานด้วยครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท แถมฟรีชุดดันดินหน้า แต่ถ้าจะเอาอุปกรณ์ครบสามชุดไปทำนาครับ ชุดดันดินหน้า ผานพลวน โรตารี่ จะคิดในราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทครับ นี่ราคาจับต้องง่ายง่ายมากเลยครับ เออ น่าใช้ครับ น่าใช้ ห้าแสนแปดหมื่น บาท อุปกรณ์ครบสามชุด ถามว่าดาวได้ไหม ดาวได้ครับ ดาวได้ผ่อนได้ครับ ถ้าจะผ่อนเป็นรายปีก็ขอพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดขอนแก่น หนองบัวลำพู เลย เพชรบูรณ์ครับ เพราะสาขาของคิมหันอยู่ในสี่จังหวัดนี้ครับ ผ่อนรายปีได้ครับ จัดกับทางร้านนั่นแหละครับ ถ้าพูดตรงๆนะครับ นี่ครับ ถ้าเอาอุปกรณ์ครบสามชุดดาวอยู่ที่ เท่าไหร่นะ สองแสนหนึ่งหมื่นนะครับผม เออ ดาวถูกด้วยนะครับ ดาว สองแสนหนึ่งหมื่น บาท อุปกรณ์ครบสามชุด ผ่อนงวดรายปีนะครับ ผ่อนได้ครับ งวดรายปีถ้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงอย่างที่ว่ามาครับ งวดรายปีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แสนสามมีทอนนะครับ ผ่อนสี่ปีไม่มีงวดย่อยครับ ถ้าอยู่พื้นที่ใกล้เคียงครับ เออ เงื่อนไขง่ายๆครับ แต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลหน่อยนึงครับ ก็จัดสินเชื่อได้ครับ กับบริษัททิสโก้ครับ รับจัดรายเดือนให้ได้ครับ อุปกรณ์สามชุดดันดินหน้าผานพรวนโรตารี่ดาวเท่ากันครับดาว สองแสนหนึ่งหมื่น บาท ผ่อนงวดรายเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบหกงวดครับ ผ่อนสามปีก็จบแล้วครับสามสิบหกงวดครับพื้นที่ห่างไกลจากสาขาของคิมหันนี่ก็สามารถ จัดสินเชื่อกับทิสโก้ได้ทั่วประเทศครับหรือถ้าใครอยากจะ ง่ายกว่านั้นก็ธกสครับ รับเหมือนกันครับธกสก็รับจัดสินเชื่อเหมือนกันครับก็ไปปรึกษากับธกสใกล้บ้านท่านนะครับสาขาใกล้บ้าน ก็ไปลองสอบถามเจ้าหน้าที่ธกสดูครับว่าเอ้ยอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งนะครับไม่ต้องบอกว่าไปซื้อรถไถก็ได้ครับแค่บอกว่าอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งครับ เขาก็จะถามเองแหละครับว่ามีอะไรมาหลักทรัพย์อะไรมาค้ำประกันบ้างครับ ที่เหลือนะครับที่มันไม่รู้เรื่องหรอกครับว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องการอะไรบ้างครับลองไปสอบถามดูครับกับเจ้าหน้าที่ธกสสาขาใกล้บ้านครับเผื่อเขาจะมีเงื่อนไขดีๆมาให้ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงื่อนไขรายปีที่ดอกเบี้ยถูกนะนะครับธกสนี่เขาก็รับจัดครับ โลโว่นี่บางคนมองว่าเป็นแบรนด์ใหม่ครับมันมาจากไหนกันเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วโลโว่นี่เป็นแบรนด์จีนที่ทำตลาดในไทยมานานแล้วครับ ใช้ชื่อว่ายูโรครับเอ้ายูโรกับโลโว่มันแบรนด์เดียวกันหรือคนละแบรนด์หรือยังไงคืออย่างนี้ครับจะเล่าให้ฟังครับ ยูโรนี่เป็นชื่อของบริษัทที่นำเข้ารถไถโลโว่ครับ อ่ะชัดเจนไหมครับเข้าใจหรือยังครับ ถ้ายังไม่เข้าใจอ้าวฟังอีกครับ ยูโรเนี่ยเป็นชื่อของบริษัทยูโรเทคนำเข้ารถไถโลโว่ครับ แล้วมาแปะสติกเกอร์แปะชื่อเป็นยูโรครับ ที่จริงมันก็เป็นชื่อโลโว่นั่นแหละครับแค่มาแปะ ชื่อของบริษัทของตัวเองแหละครับ ทำให้หลายคนเข้าใจว่าอ๋อรถไถยูโรรถไถยูโรที่จริงไม่ใช่ครับ แต่ก่อนเนี่ยโลโว่ใช้ชื่อว่า โลโว่โฟตอนครับเป็นบริษัทจีนล้วนๆเลยครับ แต่ทุกวันนี้ โลกมันพัฒนาไปไกลครับ โลโว่นี่ไม่ใช่โลโว่โฟตอนครับเป็นโลโว่ดิบๆเลยครับ ในเครือบริษัท เหวยฉายครับ <coughs> งงไหมครับเหวยฉายคืออะไรเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลกันเอาในอินเทอร์เน็ตครับเหวยฉายนี่เป็นบริษัทที่ใหญ่มากครับมีบริษัทในเครือเยอะแยะไปหมดเลยครับแล้วก็ มีบริษัทที่มีเทคโนโลยีดีๆจากทางเยอรมันทาง อิตาลีทางโอ้หลายอย่างครับหลายประเทศมากครับที่เป็นบริษัทในเครือของเหวยฉายครับ เทคโนโลยีดีๆโน้ตฮาวต่างๆเขาจับมายัดลงในรถไถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ครับ ยิ่งเป็นโลโว่ตัวใหม่ๆทุกวันนี้นี่ ได้ เทคโนโลยีและก็ดีไซน์หลายๆอย่างมาจาก อิตาลีครับ บริษัทอาร์บอสที่อิตาลีครับ ถ้าค้นหาคำว่าบริษัทอาร์บอสเนี่ย หน้าตาของรถไถบริษัทอาร์บอสเนี่ยจะขึ้นมาแบบนี้เลยครับ เหมือนกันเป๊ะเป๊ะเด๊ะเด๊ะเลยครับ นี่ครับอาร์บอสเป็นบริษัทรถไถที่อิตาลีครับ ก็มาลงทุนในจีนนะครับ เพื่อที่จะผลิตได้ถูกนะครับ ราคาต้นทุนถูก แล้วเวลาเอาไปขายทั่วโลกมันก็จะขายในราคาถูกได้ เพื่อไปสู้แบรนด์ชั้นนำแบรนด์ต้นๆของโลกอะครับ นี่ครับ จุดเด่นของโลโวก็คือ เป็นรถไถที่เทคโนโลยีดีน่าใช้ นะครับ และก็ราคาประหยัดมากครับ ถ้าเป็นสีเขียวยักษ์ใหญ่นี่ ซื้อรถไถโลโวได้สองคันนะครับ <laughs> นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องการใช้งานทนทานหรือเปล่านะครับ เคยเห็นรถ ยูโรนะครับ ที่เป็นโลโวโฟตอนนี่แหละนะครับ ใช้มา สิบสอง ปี มันก็พังเหมือนรถไถทั่วไปแต่ ก็ซ่อมได้ดูแลได้ ซ่อมบำรุงปกติเหมือนรถไถทั่วไปครับ อะไรก็หาได้บ้างในเน็ต บางอย่างก็แปลงนิดแปลงหน่อยครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ทุกวันนี้อะไรหาง่ายมากครับ สั่งตรงกับคิมหันได้เลย อะไรมีทุกชิ้นนะครับ มีช่างบริการถึงหน้างานเหมือนทุกค่ายนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล แต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลมากๆ ใช้ช่างที่ไหนก็ได้ครับ แล้วค่อยมาเคลมค่าแรงในระยะเวลาประกัน สอง ปีครับ เออ ดีนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากด้วยครับ ไม่ต้องว่า เอ้ย อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ใช้ช่างข้างนอกเบิกค่าแรงกับคิมหันได้เลยครับ ถ้าอยู่ในระยะประกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้รับประกัน สอง ปีครับ ส่วนใหญ่แล้ว รถไถโลโวรุ่นใหม่ๆเนี่ย อะไรมีทุกชิ้นครับ ไม่ต้องกังวลครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ คนที่เขาใช้มาแล้วจริงๆอ่ะ สิบสอง ปีเดี๋ยวว่างๆไปถ่ายคลิปให้ชมครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปเห็นรถคันหนึ่งอยู่สุโขทัย อื้อหือ ใช้งานจริงๆจังๆด้วยนะครับ สิบสอง ปีใช้ได้ยังไงครับ คลิปก่อนก็ลงไว้มีรถคันหนึ่งแถวบ้านคิมหันบ้านเกิดคิมหันที่อำนาจเจริญครับ ใช้งานมาเจ็ดปี สองพัน กว่าชั่วโมง เขาก็ยังใช้กันได้ครับ มีเปียกมี รั่วซึมนิดหน่อยครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ครับ เขาก็ทนใช้อยู่ครับ เขาบอกว่าขี้เกียจซ่อม เฮ้อ นั่นแหละครับ เครื่องยนต์ไม่ต้องแกะครับ อืม ที่ไปเห็นมาในเครื่องยนต์นี่ไม่ต้องแกะเลยครับ ชุดเกียร์ไม่ต้องแกะ เพลาหน้าเพลาท้ายไม่ต้องแกะเลยครับ ระยะเวลานานๆนะครับ ที่เขาใช้กัน ก็ใช้ได้ครับ ไม่ต้องกังวลครับ ยุคสมัยใหม่แล้วครับผม แม้แต่กางเกงในทุกวันนี้ก็ยังสั่งในโทรศัพท์ครับ ไม่ต้องกังวลครับเรื่องอะไร ศูนย์ไกลบ้านนะครับ นะครับ ล่าสุดไปส่งจังหวัดนครสวรรค์ เออไกลกว่านั้นก็ไปส่งจังหวัดตากครับ แล้วก็หลายที่เขาก็ใช้กันอยู่ครับแต่คิมหันไม่ได้เจาะข้อมูลลึกครับเพราะคิมหันเองก็ไม่ได้ขายไปทุกคัน คันอื่นๆก็มีเซลล์ท่านอื่นขายบ้างนั่นแหละครับผมก็ไม่ได้มีแต่คิมหันคนเดียวครับที่ขายครับ นะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับใช้ไปเถอะครับใช้ยาวๆเลยครับกับ LOVOL สี่สิบแรงม้าตู้แอร์ครับแล้วเขาก็มีรุ่นพี่นะมีห้าสิบ ตู้แอร์มีเจ็ดสิบห้าตู้แอร์นะครับ แล้วก็มีเก้าสิบธรรมดาเออใครที่อยากได้ธรรมดาก็มีครับ หนึ่งร้อยสิบ ตู้แอร์ หนึ่งร้อยสิบตู้แอร์ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้าก็มีครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ ลองศึกษาข้อมูลกันก่อนก็ได้ครับไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้ก็ยังได้ครับลองศึกษาข้อมูลกันก่อนครับหรือไม่ก็ติดตามดูคิมหันก็ได้ครับขายไปแต่ละคันเป็นไงกันบ้างครับ ก็ลองไปดูกันครับนี่ครับวันนี้พามาดูการทำงานจริงๆจังๆหน้างานจริงครับ ตัดหญ้าป่ายางครับเออมันก็ไปของมันได้นั่นแหละครับ ถ้าเอาไปไถนาคิดว่าจะเป็นยังไงครับน่าจะดีไหมครับน่าจะได้ไหมครับ ส่วนตัวคิมหันมองว่าโอ้ยถ้าจะทำนาไปเอาห้าสิบครับของรถมันสูงกว่านี้ครับ ห้าสิบ ระบบหางเนี่ยเป็นกระบอกไฮดรอลิกกดได้ด้วยเออตัวนั้นน่าสนใจมากครับถ้าเอาไปทำนาครับแต่ไอ้ตัวนี้นี่เข้าป่ายาง เข้าป่าปาล์มเข้าป่าทุเรียน น่าจะดีมากๆเลยครับ และน่าจะเหมาะด้วยครับเพราะราคาค่าตัวเขาไม่แรงครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทใช้งานไปเถอะนะครับ แถมฟรีชุดดันดินหน้าด้วยนะครับ สภาพงานก็จะรกประมาณนี้ครับ เออ มันก็ไม่รกมากครับ หรือใครมีพื้นที่ป่ายางที่ไหนแนะนำหน่อยครับว่า <laughs> มันเป็นยังไงบ้างครับมันรกกว่านี้บ้างไหมครับป่ายางแถวภาคอีสานไม่ค่อยรกครับมันก็อยู่ประมาณนี้ครับผม นี่ครับเขาก็กรีดยางทุกตลอดนะครับมันก็เลยไม่ค่อยรกมาก หรือพื้นที่ภาคใต้หรือภาคตะวันออกมันรกกว่านี้ไหมครับไม่รู้เหมือนกันครับไม่เคยไปกรีดยางทางโน้นครับ เออนะครับลองแนะนำกันเข้ามาดูครับว่ามันเป็นยังไงบ้างครับรถไถรุ่นนี้จะเอาเข้าไปทำงานตรงนั้นไหวไหมเอ่ย นี่ครับ เออหางตัดหญ้าตัวนี้ก็ราคาประหยัดครับ ให้ราคาถูกได้ครับ ตัวนี้คิดแค่ สามหมื่นห้าพันนะ เออสามหมื่นห้าพันบาทครับ ถ้าคิดไปพร้อมกับตัวรถครับ ขายให้ถูกๆเลยหางตัดหญ้าตัวนี้ก็ตัดดีอยู่นะ เออแจ๋วอยู่ครับ ก็ลองศึกษาดูข้อมูลก่อนก็ได้ครับก่อนที่จะตัดสินใจหรือท่านใดชอบใจแล้วถูกอกถูกใจไม่คิดอะไรมากราคาแค่นี้ซื้อได้ง่ายไม่ลำบากใจในการตัดสินใจก็ ทักคิมหันมาได้ครับ นี่ แอร์เย็นมากนะครับบอกเลยครับว่าแอร์เย็นมากต้องไปดูตอนคิมหันลงรถไถครับต้องได้ถอดแว่นตาครับเพราะแว่นตานี่ขึ้นฝ้าเลยครับ ปกติคิมหันต้องใส่แว่นตานะครับแต่ลงรถลงรถไถเนี่ยต้องถอดแว่นตาครับนี่ไปดูครับ ฝ้าขึ้นแว่นตาครับแอร์เย็นมากครับ โอ้โห เย็นฉ่ำมาก นี่ครับต้องถอดแว่นตาครับไปดู หลังจากที่ขึ้นไปลองขับครับ มันโอเคมากครับ เมื่อกี้เจอรังแตนครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เจองูเลื้อยผ่านด้วยไม่เป็นไรครับผม เนี่ยครับ ถ้าตัดหญ้าป่าปาล์มสวนยางหรือก็สวนทุเรียนอย่างเงี้ยโอเคครับดีมากๆเลยเพราะเป็นตู้แอร์มาจากโรงงานนะครับ มันเป็นตู้แอร์สำเร็จรูปครับ แอร์เย็นเพียงเพราะเบาะนุ่มนั่งสบายใช้งานง่ายราคาประหยัดขนาดกระทัดรัดกำลังดีรถคันนี้ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นบาทนะครับ หางตัดหญ้าก็ขายในราคาพิเศษได้ครับ ถ้าสนใจก็ทักคิมหันมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นเดียร์ซึ่งบอกเลยครับว่าก็ยังขายอยู่ครับ ถึงแม้จะหาคนซื้อยากก็ตามนะครับ จอห์นเดียร์มหินทรานะครับ แล้วก็โลโวนะครับคิมหันก็ยังขายอยู่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สาม ห้า เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ